ให้ลุงถ่าย
อ่ะในเวรครับในเวรให้ในเวรช่วยด้วยครับอีกคนครับ
ก้อยเชิญพี่ครับพี่เชิญครับ
ใส่ค้างก็ได้เนาะ
พี่
ได้ได้ครับเลยครับท่านเชิญ
พี่ปีดาเชิญครับพี่
พี่เวลาพี่
พี่ เชิญครับพี่ครับขอห้องแคบครับพี่
อ๋อของเต็มเลย
ครับ
ทั้งนั่งตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าก็นั่งตรงนี้นะครับท่าน
มีแค่นี้นะ
อ่าอ่า
ใช่ครับหรือว่าท่านจะลองนั่งก็หรอครับ
ตรงนี้ครับพี่ครับโอ้ห้องของเยอะมากครับพี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะพี่
อันนี้คือเป็นอันนี้เป็น
ครับ เป็นปู่ฤาษีทั้งที่นับถือเคารพบูชาครับท่านแล้วก็ที่อุปกรณ์ก็จะมีเหมือนพวกไม้ครูพวก
เอามาให้ให้ดูที่ว่าที่ให้
เนี่ยครับที่พี่หนุ่มเอาเป็นไม้เป็นไม้จานเหล็กจานเหล็กอะไรต่างๆ
ไอ้ที่ผมบอกว่าคลิปคลิปมันไม่เคยขึ้น
เอามาให้ดู
เนี่ยครับ ถือได้นะครับ
เดี๋ยวตอนตอนตอนทำพิธีนั่งยังไงทำยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ผมนั่งนี่ก็จะมีเก้าอี้อะครับ
ครับ อ่าลูกค้าที่มามายังไงครับ
อ๋อ นั่งยังไง
ลูกค้าที่มามายังไงก็
เอานี่เอานั่งนี้เอาลอง
ก็มาปกติอะครับ
เอา
เอาสาธิตสาธิต
แล้วก็
เอาที่ยังไง
อ่าอ่าอ่าสาธิตตอนนั่งนั่งทำไงนั่งนั่งนั่ง
เอาเอาใครมานั่งคน
เดี๋ยวเอาลูกน้องผม
เอา
เอาใครมาลูกน้องมานั่งคนได้นะครับ
ก็ได้พี่ อ่าสายสืบคนหนึ่งเอ็มมา
ครับผม
เอ็มเข้ามา
นั่งเล็กนะ
เอ็มเข้าไปนั่ง
อาจะลองไปเป็นเอ๋ไปอยู่นี่เลย
คนหนึ่งไป เข้าไปเวลาพิธีการทำอ่ะ
เอายังไง
ถ้าสมมติว่าจะทำทำยังไง
เอาคลิป
ไอไอคลิปเนี่ย เดี๋ยวก่อนพี่
เอาคลิปเอาคลิปตูด
ไอ้ไอ้ไอ้นี่เอาไปด้วยได้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาไปทำไม
เพื่อให้เห็นนะพี่
ไอ้ที่ถ่ายภาพไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ถ่ายที่นี่ไม่อันนี้เป็นเอาไว้แบบแต่ก่อนเอาไว้ไลฟ์
เดี๋ยวแป๊บนึงถือไว้ก่อน
แล้วแล้วกล้องคนถ่ายอยู่ไหน
ก็ดีแหละครับ
คนถ่าย
แล้วใครเราตั้งเราตั้งหรือว่า
อ๋อก็ถ่ายอีกของ
ไม่ครับนี่นี่นี่เนี่ย
อ๋อนี่เป็นอุปกรณ์เลย
อ๋อนั่ง
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อุปกรณ์
นั่งนั่งถ่าย
อันนี้เป็นของออกกำลังกาย
ไม่ไม่แล้วแล้วเราตั้งกล้องยังไง
ไม่ได้ตั้งครับเป็นถึงว่าคนเข้ามาเขาก็จะนั่งรอ
ไม่ได้ถ่าย
อ๋อ
ตรงนี้
เอง
เป็นหนักทอง ก็ในส่วนลูกค้าเสร็จนะครับ ขั้นตอนแรกก็เราก็ลงหน้าลงตัวลงมือลงอะไรปกติเรียบร้อยเสร็จนะครับ พอในคลิปน่ะเป็นขั้นตอนขั้นสุดท้ายก็คือ เราจะให้โทษนะครับ ให้ลูกก็ลูกค้าก็จะเน้นเน้นเรื่องไม่ไม่ครับขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลยขึ้นเขาเลย
ขึ้นไม่ได้มันหักไหม
เราต้องขึ้นเขาอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับคือแล้วเขาก็หันหลังให้เฉยๆ
ไอ้ที่ไอ้ณดาบทองเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็เอาแผ่นทองปิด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 แล้วก็ไล่คาถาก็แค่นี้เองครับ
อ๋อ
ก็ท่านี้อยู่แค่นี้
อ๋อ
แล้วก็คนก็อยู่แค่นี้อะครับ
อืม แล้วก็เสร็จ
อ่ะเดี๋ยวเราดูต่อไป
ก็เสร็จจบพิธีครับ
อ่ะอ่ะ
ครับ
อีกทีครับขออนุญาต
เนี่ยครับ ก็ปิดแผ่นทองแล้วก็ลงอักขระอะไรพวกนี้ครับ ก็จบเลย เพราะขั้นตอนนั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ
แล้วทำที่นี่เยอะไหม
ไม่ครับ ไม่ไม่ว่าไม่ว่าลงแค่อะไรนะ
ไม่ไม่คือคนที่ขึ้นมาทำเนี่ย
ลูกค้าลูกค้า
ลูกค้าก็ไม่เยอะครับ เพราะว่าไม่ไม่ได้เปิดเป็นตลอดมัน
ไม่ได้เปิดตลอด ส่วนใหญ่แล้วเขาจะติดต่อกับเรายังไง
ใช่เพราะ ก็ทาง inbox เลยครับ inbox โดยตรงครับอยากจะทำเรื่อง
เขา inbox มาว่าอยากจะทำ
แล้วก็ส่งตัวอย่างให้ดูกันเอ่อว่าทำประมาณนี้
นี้ด้านนี้ ใช่ครับ
มีแค่
ใช่ครับ
อย่างนี้เออแล้วก็
นั้น
ใช่ครับ